อยู่บ้านค่ะ
เลยฝนลงอีกนักๆไหนๆท่วมแล้วก็ท่วมเลย ไหนก็พังใช่ไหม ไม่รู้เลย
มีไม่พังก็พัง
ฮะ โอเค ฮะ ซอย 4/3 4/1 4/1 โบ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 
โอ้นี่
ชีวิตมีค่าพึ่งพาบางแก้ว
ไปด้วยเหรอ
อันนี้ออกด้วยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็ไปด้วย ชื่ออะไรครับเนี่ย มีตังมีตัง รอดแล้วนะมีตังหนีน้ำ เอา เฮ้ย10 นาทีจะเปิดไฟให้แล้วครับ
ครับ
ครับ
หาลูกขายหน่อยได้แพ็คของหน่อยนะได้แพ็คของหน่อยพวกยากันยุงพวกเทียนพวก ทิชชู่นมอะไรเงี้ยขนมปังเนี่ย น่าจะได้ประมาณเกือบ100ตอนนี้ แต่ว่ามีหลายบ้านที่เขาไม่ออก
มอนิเตอร์อยู่แล้ว